ไม่ต้องรักเพื่อนคนรัก
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่คนรักอะไร
ไม่ต้องรัก
อะไร
เพื่อนคนรัก
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เพื่อนคนรัก
มึงจะส่งไปทำไม
เลยวอค่ะ
ไม่ได้ อันนี้นานเกิน ถือว่านานเกินใช่ไหมคะ
อ๋อนานเกินใช่
กูกำลังร้องที่แท้นั้นหัวใจ
ไม่ใช่
เฮียหายใจนานเกินค่ะ
ไม่ได้อันนี้ถูกไหมเขาได้
พี่บามี่คะหนูรักพี่บามี่มากเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวกูจะดู
ผมก็แบบทรงเดียวพี่บามี่
ต้องร้องแล้ว
เอาแค่นี้เรารอคอยมานานนะต้องบอกว่าพี่ติดตามมาตลอด
ค่ะ
ขอบคุณครับ
กับครอบครัวนี้เป็นแบบเทียบครอบครัวอินฟลูเอนเซอร์เลย
พี่ก็พูดเกินไป พี่ก็พูดเกินไป
แต่ละคนเขาปังไม่พักนะคะเอาวันนี้ขอต้อนรับนะคะบาสบิวโบค่ะ ให้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
โอเค
ค่ะโบนะคะ
บายความบานนะครับ
บิวค่ะ บิวนะบิวนะบิวบิวบิวค่ะช่องบิววราพร
ทีละคน
เอาเลยออกใครก่อนหนึ่งสองสามน้อยออก
เอาได้ออกเอาได้ออก อ๋อ ออก
โบนะคะชื่อ
ออกคือคนสุดท้าย
ใช่โอ้น้อยออก
โอ้น้อยออกคือคนสุดท้ายไปฉุบเป่าชุบฉุบ
ใช่ถ้าน้อยออก ชุบชุบชุบอ่ะบิวก่อน
แพ้คือได้คนแรก
โอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนบิววราพรนะคะอยู่ช่อง YouTube บิววราพร TikTok Facebook แล้วก็ Instagram นะคะบิววราพรนะคะก็เป็นคลิปแนวไลฟ์สไตล์แต่งหน้าแล้วก็เกี่ยว
นอนรอไป
อ่ะแนะนำต่อครับ
อ่ะ
ทุกแพลตฟอร์มนะคะเพื่อนๆบิววราพรนะคะก็ทำคลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แต่งหน้าแล้วก็ครอบครัวค่ะเล่นเกมทุกอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตบิววราพรค่ะ ต่อไปเฮียล่ะ
ผมชื่อเฮียบาสนะครับอยู่ช่อง YouTube BB Memory Facebook ก็ BB Memory
ค่ะ
TikTok ก็ BB Memory IG ก็บาส BB Memory นะครับทำช่องเกี่ยวกับครอบครัวมีแม่บุ๊กมีน้อง BB ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ในการทำอาหารการใช้ชีวิตในครอบครัวแล้วก็มีไปข้างนอกบ้างไปเที่ยวบ้าง BB พาทัวร์ไปรัชดาโพไซดอน
พาไปเที่ยวด้วยรัชดา
ไม่ไป
พาบีบีไป
ไม่ใช่ครับก็จะเป็นรายการแบบ BB พาทัวร์พาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ในประเทศจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปกับครอบครัวประมาณนี้ครับขอบคุณ
ค่ะ
ก็คือ BB Memory ใช่
ครับ BB Memory ครับ
ติดตามได้นะคะของบาส
ทุกแพลตฟอร์มเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ
สาวน้อย
ค่ะโบกัญญารัตน์นะคะก็ทุกช่องทางเป็นโบกัญญารัตน์หมดเลยค่ะ search ได้ทุกช่องทางนะคะก็เป็นเกี่ยวกับเล่นกับน้องๆทีมงานบ้างมีขายของมีแบบว่า มีเหมา มีทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้าน้องอาอะไรเขาเรียกว่าอะไร
เนี่ยเบิร์ดบ้านกูเนี่ย
พี่ป้านะอาบ้าง แล้วก็มีเพื่อนซีต่างวัยค่ะ ก็ใครอยากเข้าไปดูนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่โบกัญญารัตน์ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ต้องบอกว่าครอบครัวนี้แบบเขาเป็นเพื่อนซี้ต่างวัยกันจริงๆเนาะแต่เราก็ชอบมีหมามาด้วยมีแบบมีลูกมีสามีมีภรรยาเข้ามาจอยตลอดก็คือสนุกสนานมากนะคะเท่าที่เห็นก็คือ
ใช่ค่ะ
energy ไม่แผ่วนะ
ใช่
สองคนข้างหลังมอสแม็กกี้วันนี้เรายอมไม่ได้นะ
ไอ
และสิ่งหนึ่งที่แบบเขาอาจจะไม่ได้ทำบ่อยในช่องเขาแต่ฉันรู้ว่าเขามีความสามารถมาก
้ นั่นก็คือ
ในเรื่องของการร้องเพลง
มาสิจ๊ะออกซิงเกิลนะ
ว่าไม่ได้
อะไรนะอร่อยอะไรนะ
อร่อยกว่าเดิม
อร่อยกว่าเดิม
คือต้องบอกว่าปกติแล้วอ่ะบิวอ่ะจะเป็นคนที่ลุกดูร้องเพลงเพราะคนก็จะชอบชวนไป
ใครบอก
หลายคน
ถามเฉยๆ
มึงเอ้ยในรถมึง
เข้าใจเขาว่าคุกรุ่นปะ
เอาแล้วมึง
โอ้โห
จบแล้วเนี่ยขอปิดห้องเคลียร์
มีประเด็นมีประเด็นมีประเด็น
ปิดห้องเคลียร์ปิดห้องเคลียร์
คือแบบเหมือนว่าแต่ก่อนจะมีคนที่แบบว่าชอบชวนไปร้องเพลงเยอะแบบแต่งเพลงให้ไปร้องเพลงแล้วไอ้ซิงเกิลอร่อยกว่าเดิมเนี่ยมันเกิดจากว่า เขาคิดว่าเราร้องเพลงได้ซึ่งในนั้นนะมีคนร้องเพลงเพราะเยอะมากๆแต่พอเขาฟังเสียงเราแล้วอะคือคนที่แต่งเพลงก็คือแบบแต่งให้แบบว่าศิลปินดังๆเยอะเลยนะเขาก็แบบมาแต่งให้เราเราก็แบบอุ้ยก็เป็นเกียรติแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าไปร้องดีกว่า
ไปร้องดีกว่า
นี้ก็เลยเป็นเพลงอร่อยกว่าเดิม
จะออกไปช็อปจะออกไปเที่ยวจะออกไป drink
ส่วนเราก็ร้องเพลงตั้งแต่อายุ18เนาะ
นี่เฮียก็มีซิงเกิลนะเพลงหาร
เพลงหาร
เออ
ประกอบหนังของพี่พจน์อานนท์
ตายแล้ว
แล้ว
ก็สมควรที่มันต้องเจ็บและช้ำใจ
ก็สมควรที่มันต้องเจ็บและช้ำใจเนี่ยประมาณนี้ไปหาฟังได้
ดี พลังเสียงไม่ธรรมดา
ขอบคุณครับ
แล้วอะไรก็เริ่มมันจะโชว์หน่อยไหม
เอาสิฮอนฮุกอ่ะ
สักนิดนึงท่อนฮุก
จะออกไปช็อปจะออกไปเที่ยวจะออกไป drink ออกไปเจอเพื่อนเมากันอย่างเคย
เฮ้ย ไม่พอ เมากันอย่างเคย ได้อยู่
แต่อันนี้คือสายประกวดเป็นแบบสายดีว่าสายดีว่า
ไม่ได้ขนาดนั้น
ขอเพลงที่ไปรายการเลยนะ
ไม่ มาสักที
มัสคี
จำไม่ได้แล้วเนื้อเพลงอ่ะ
เฮ้ยแล้วรายการนี้ท้าร้องท่อนฮุก
ไม่เน้นเนื้อนะคะเน้นทำนอง
มา
5 4 3 2
Let the sky fall when it crumbles we will stand tall
เอาละอย่างที่เราพูดกันไปแล้วว่า challenge วันนี้คือท้าร้องท่อนฮุกนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกติกาก่อนค่ะ
ครับ
กติกาท้าร้องท่อนฮุกผู้เข้าแข่งขันจะได้ฟังเพลงในแต่ละข้อ ซึ่งอาจจะเป็นท่อนใดท่อนหนึ่งในเพลงก็ได้ เมื่อฟังแล้วรู้ว่าท่อนฮุกของเพลงนั้นร้องว่าอะไร ให้วิ่งมาคว้าไมค์และร้องท่อนฮุกออกมาให้ถูกต้องทุกคำ หากร้องผิดผู้เข้าแข่งขันคนอื่นมีสิทธิ์แย่งร้องทันที ใครที่ร้องได้ถูกต้องจะได้คะแนนไป หรือถ้าข้อนั้นไม่มีใครร้องถูกเลย ก็จะไม่มีใครได้คะแนน
มีเพลงสากลบ้างไม่มีเนาะ
ไม่วิ่งกันเลยเหรอ
อุ้ย อุ้ย
อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้ ก็ฉัน
นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านตรงนี้
ตรงนี้ไป
ผิดตรงไหนวะ
อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
นอกสายตา ของเธอตั้งไกล
แม่งเอ้ย
เธอหันมองผ่านจากอะไรนะ
ตรงนี้
ตรงนี้กับทางนี้
มันจะเป็นพวกคำเชื่อมเนี่ยแหละ
ไม่ต้องเป็นคนแรก
ไม่ตอนแรกที่เขาวิ่งอ่ะบิวคิดว่าเพลงความเดิมตอนที่แล้ว
อ่ะโอ้ยมันใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงมาก
ยุคเดียวกัน
ใช่
และข้อแรกนอกสายตานะคะโบได้คะแนนไปค่ะ
มาแล้ว
อุ้ย
เธอบอก
อะไรวะ
กล้ากลับไป หาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน
ยากมาก
ไปหาเขาแล้วบอกว่าเรารักกัน ทำได้ไหม ทำได้ไหมทำได้ไหมกล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กล้ากลับไป หาเขาแล้วบอก
นะ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปย้ำคำที่บอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อย ได้ไหม
เราเกลียดเสื้อมันมากเลยอ่ะมีแบบหลีตามองหลังอ่ะ
กลับไป หาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน
เฮ้ยนี่ก็เป๊ะอยู่นะ
เป๊ะครับ
แต่เมื่อกี้บิวไปได้ครึ่งทางแล้วนะ
ไม่ใช่คือ
เกือบจบแล้วนะ
ดับ คือแบบ
อยู่ตรงนั้นแล้วลืมเนื้อใช่ไหม
พี่บิว
มันตื่นเต้นขนาดนี้
มันเป็นแบบนี้จริงๆมันเป็นแบบนี้จริงๆต่อให้เป็นเพลงที่เราคุ้นเคยร้องมาบ่อยอะ
แต่พอไปอยู่ตรงนั้นอะแม่งดับ
ทุกคนจับจ้องทั้งข้างหน้าและหลัง
ถ้าเราพลาดมันมีคนซ้ำเราอยู่ข้างหลัง เราเลยพลาดไม่ได้
มันมีคนซ้ำมีคนเสียบ
ใช่
และเพลงนี้กล้าพอใหม่นะคะค่ะ สู้สิคะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
เป็นของเขาเพลงนี้
ดีใจที่เขาได้สักที
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง
มันเป็นของเขา
เรายัง
แล้วเหรอ
เธอมีคะแนนแล้วจ้ะ
ดีใจไหม
ดีใจเหมือนกัน
ของเขา
ดีใจเหมือนกัน
ของเขา
ยังจำไม่ได้เลยว่าเป็นเพลงนี้
พอขึ้นมาเอาต้องให้เขาจริงๆอ่ะแล้วคราวนี้เขาเป๊ะมากนะคะไม่ต้องมีคำบรรยายของมิสเตอร์ทีมแม็กกี้ได้คะแนนไปค่ะ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้ หาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัว
ก็อะไรนะคะ
ก็สุดหัวใจ
ไม่ใช่สุดค่ะ
กูจะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้องดัง
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัว
อะไรนะคะ
ใจ ก็สุดหัวใจ
โอเค
แต่โบร้องก็สุด
ก็สุด
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกัน
งงมาก
ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย
เฮ้ยไม่ใช่
อันนี้เพี้ยน
ไม่เกี่ยว
อธิบายไม่ใช่อธิบาย
ไม่ได้
ไม่ต้องรักเพื่อนคนรัก
เพื่อน
ไม่คนรักอะไร
ไม่ต้องรัก
อะไร
เพื่อนคนรัก
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เพื่อนคนรัก
เลยวอค่ะ
สู้สุดใจไหวไหมโอเคเจ็บป่ะเจ็บป่ะเจ็บป่ะไม่โอเคบอกนะ เออมา
โอเคสุดๆแล้วแหละถ้าอยากเล่นขนาดนี้
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เนื้อคำอื่นใดบนโลก
ไม่
วิ่งไปเลย
งงงงงงเป็นไก่ตาแตก
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เนื้อคำอื่นใดในโลกนี้
ฟังไปเพลงนี้
กูไปคนสุดท้ายก็ได้วะล่ะ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ในเมื่อกี้บิวมาถูกหมดเลยแต่ไปร้องบนโลกนี้
อ๋อต้องในโลกนี้เหรอ
อ๋อในโลกนี้เหรอ
ไอ้ยัดแค่
แต่เมื่อกี้สุดมากนะเขาทุ่มสุดตัวนะ
ใช่ ขนาดล้มไมค์ยังอยู่ที่พื้นเลย
มึงล้มได้ยังไงวะ
มึงขัดขากูไง
ไม่ได้ตั้งใจขัดนะ เอานะเอาจนได้นะไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนบ้างได้แรงไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ดา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดา
หนูรู้แต่
ไปดิไปสิไปเลยไปเลย
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ ที่มัน
ไปค่ะ
ไม่เนี่ยไม่จะก่อนเลยอะไม่เนี่ยไม่จะก่อนเลยอะ
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ ที่ทำเป็นแข็งแรงที่ฉันแสดงที่แท้แทบขาดใจ อยากได้ทั้งความรัก อยากได้คนเข้าใจ ต้องซ่อนมันไว้ภายใน
ไม่ได้ อันนี้นานเกิน ถือว่านานเกินใช่ไหมคะ
กูกำลังร้องที่แท้นั้นหัวใจ
ไม่ใช่
เนี่ยหายใจนานเกิน
ไม่ได้อันนี้ถูกไหมเขาได้
ใช่ไหมแล้วแต่กฎหมู่เราใช้กฎหมู่
เขานึกใช่ไหมเขานึกใช่ไหม
เขานึกนานเกิน
อ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ ที่ทำเป็นแข็งแรงที่ฉันแสดงที่แท้แทบขาดใจ อยากได้จึงความรักอยากได้คนเข้าใจ ต้องซ่อนมันไว้ภายใน ไม่ใช่อะไรไม่ต้องการให้ใคร รู้ ว่าภายในใจรักเธอเพียงใดและรัก ทั้งหัวใจ
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ
เราเลือกฮุกสุดท้ายด้วย
นั่นแหละที่ผมช่างงักกูจะเอาฮุกสุดท้ายจะเอาฮุกนี้
พี่เคนกับพี่เอนค่ะดูทุกวันเลยสวรรค์เบี่ยง
แต่คือยายแม็กกี้ก็เร็วอยู่นะ
เออชีรู้เพลงเร็ว
เหมือนชีได้ไปเปิด
คนที่ดนตรีขึ้นมาปุ๊บแล้วรู้เลยนี่คือเก่ง
และอันนี้จุดอ่อนของฉันอยู่ตรงที่หัวใจโบได้คะแนนไปค่ะ
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวต่างใดกัน แต่ก่อนแต่
โอ๊ย
ไม่ได้ โอ๊ยไม่ได้
รีบเกิน รีบเกินปากแดงๆจะไว้ใจได้กาแก้ม
ไปค่ะ
โอ้ยากอ่ะ
เออยาก
โอ้ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กาแก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอย
ไม่ใช่
ยากอ่ะ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา
ไม่ช้า
ปากวัน
ไม่ใช่
ไม่ช้าด้วยไม่ไหวอ่ะ
ยากว่ะ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา แก้ม
ไม่ใช่แก้มไม่ใช่แก้ม
เว้ย
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
โอเค ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กาบอดใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา แต่จำอยู่เมืองไกลไม่ได้
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
เพลงนี้ยากนะ
อยากให้10 คะแนนอะ
เนื้อมันแบบ
สุดยอดจริง
โอ้โหมัน
มีเหนือผสมกลาง
แล้วเราต้องเรียงลำดับยังไงอะจะหน้าจะผมจะอะไรยังไงไว้ใจได้การมอสซี่คะแนนไป
พี่บามี่คะหนูรักพี่บามี่มาก
อ่ะเดี๋ยวกูจะดู
ผมก็แบบทรงเดียว
ต้องร้องแล้ว
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป
อยากจะร้องดังดัง
อุ้ยอันนี้ต้องให้เขาหนักเขาม้วนเดียวจบเลยนะ
เขาเปิดหัวแล้ว ว่าเขาชอบปามี่มาก
โอ้ยเขาทำสุด สมกับที่แบบเป็นแฟนคลับพี่ปามี่เลย
ทุกคำเลยอ่ะ
และข้อนี้ต้องให้คำจริงๆนะคะอยากร้องดังๆบิวได้คะแนน
<laughs>
เฮ้ย
ฝนที่ตกทาง
โอ้โหคิดได้ไงวะ
หนาวถึงคน
นี่แหละคือผู้ชนะ
ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวเธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
เย้
ให้ตีตื้นมาแล้วอะ เพลงตัดสิน
แม่เขารู้เร็วมาก
เยอะมากอะ
ที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้
ตึง เดี๋ยววิ่งออกมาแล้วอะไม่แล้วเพลงนี้มันมี2ฮุกนะจะลองท่อนไหนก็ได้อันนี้ลองท่อน
หลังที่สุด
ท่อนแรกมันจะเป็นยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม
เธอพร้อมไปหรือเปล่า
ซึ่งอันนี้เป็นอีกท่อนหนึ่ง
เก่งมาก
เก่งจริง
มาละ
และข้อนี้เราสู่กันฟังบิวได้คะแนนไปค่ะ
โอ้ย
อะไรวะ
ไอ้น้องหนู
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
เก็บทุกเม็ดนะต้องเก็บทุกเม็ดนะ
เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
แน่
เข้าใจสักคน
เดี๋ยวนะตอนนี้เรายึดตามคาราโอเกะมันจะมีนิดนึงที่หายไป
ใช่มีนิดนึง
ต้องหาให้เจอว่าอะไรหายไป
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
รู้แล้ว
โอ้ย
ไม่มีเหรอโอ๊ยโอ๊ย
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา ฮูเย่
โอ้
มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา
มีเหรอไม่มี
อยากเดินเข้าไป บอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
ไอ้ร้องให้ถูก
Yeah
ไปเลย เอาบิวว่าเอาบิวว่า
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โฮเย
สุดท้ายชนะ
สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
โอ้โห สุดท้ายเอามาชนะ
แค่โอเยอ่ะคือมันมีในคาราโอเกะโอเยเลย
โอ้โห บิวชนะโอ้โหสุดยอดมาก
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
แต่ถ้าในคาราโอเกะไม่ได้ใส่ เราก็จะไม่ว่าอะไรแต่อันนี้ใส่มาเราเลยต้องแบบเก็บรายละเอียดนิดนึงเพราะเพลงมันดังหมดง่ายหมดและข้อนี้นะคะสมซานนะคะบิวได้คะแนนไปค่ะ เป็นท้าร้องท่อนฮุกที่สนุกเป็น energy ที่ถูกต้องมากๆสำหรับ challenge นี้สำหรับรายการนี้
คือจริงๆอะพวกเราอะปกติแล้วถ้ายังไม่กินข้าวอะจะ low energy มากแต่เนี่ยยังไม่ได้กินข้าวกันเลย
แต่แบบ
กลัวมาสาย
แต่แบบว่าพลังงานกันเยอะมากเพราะว่าสนุกใช่ไหม
สนุกเป็นคนชอบเล่นเกม
อ่ะของบาสรู้สึกไงบ้างคะ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นรายการที่ตื่นเต้นนะแล้วมันอยู่ในวัยความทรงจำของเราอะตอนเด็กๆเราร้องแบบนี้เราร้องแบบนี้ร้องแบบนี้แต่พอมารายการนี้เราเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันร้องแบบนี้มันผิดมาทั้งชีวิตเลยเหรอ
อ่ะถามความรู้สึกตู้ซ่อนหมีดีกว่ามอสกับแม็กกี้รู้สึกยังไงที่เจอกับครอบครัวนี้
คือเราว่าเป็นเกมแรกที่รู้สึกว่าตื่นเต้นที่สุดที่เล่นมาแล้วก็เสี่ยวสันหลังตลอดเวลา
คุณต้องคุณอยู่ใกล้เนี่ยเราอยู่ใกล้เขาเขาอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่พี่บาสจะรอดึงบางทีก็กลัวว่าพี่บิวจะซัดหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ยกลัวมาก
หนูพูดเลยตอนแรกหนูคิดว่าจะมาแบบเดี๋ยวช่วยกันคนนึงไม่ได้แล้วอีกสองคนจะ
ช่วยอะไร
ผมเพิ่งรู้นะว่ารายการนี้เป็นแบบคอย support กันนะ
มันมีบ่อยมากที่แบบสุดท้ายมันจะกลายเป็นงาน
ต้องมีกระซิบกันกระซิบกันบอก
สนุกมากๆกับทั้ง3คนแบบบิวโบให้ฝากผลงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่ะผมเฮียบาสนะครับทำช่อง YouTube TikTok Facebook ชื่อ BB Memory กับครอบครัวกับแม่บุ๊กกับน้อง BB นะครับแล้วก็จะมีไลฟ์สไตล์แบบว่าพาทัวร์ก็คือไปกันทางครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีแบบว่าพากินข้างนอกบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นการทำอาหารแล้วก็ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตในครอบครัวช่อง BB Memory ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยขอบคุณครับ
สำหรับบิวนะก็ขอเป็นตัวแทนครอบครัวพูดละกันเพราะว่าจริงๆแบบ
ไม่ต้องพูดแล้ว
ไปออกรายการแล้วบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมบ้านเราแบบเป็น energy แบบนี้คือถ้าเราไปติดตามที่ช่องของแต่ละคนก็จะรู้ว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือมันเป็นของจริงแล้วมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าบ้านเราแบบเป็น real ๆอยู่แล้วแล้วก็เล่นกันอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกว่าแบบเราไม่ว่าเราจะไปรายการไหนไปอะไรเงี้ยเราก็แบบชอบที่จะไปสนุกเหมือนเรา
เราจะไม่กล้าอ่านคอมเมนต์ด้วย
เพราะว่าบางทีเขาดราม่าใช่ไหม
กลัวไปแล้วไม่เป็นตัวของตัวเอง
แต่เข้าใจว่าแบบว่าแต่ละคนอาจจะยังไม่รู้จักเราเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากรู้จักกันเพิ่มก็มาติดตามช่องบิววราพรได้แล้วก็ช่องเฮียแล้วก็ช่องโบได้เราทำผิดพลาดประการไหนก็
ขออภัยด้วยนะคะ
ไม่ดราม่าทุกคนอันนี้ต้องบอกว่าเราชอบมาก
ๆแล้วก็ฝาก จะบอกฝากดึงช่องทาง แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของครอบครัวเราเลยไม่ว่าจะเป็นแบบพี่ดนินสุธีหรือว่าม้าน้อยหรือว่าบีบีหรือว่าพี่บุ๊กก็มี IG ด้วยก็ฝากติดตามทุกคนเลยนะคะ
บ้านนี้บันเทิงมากๆนะคะติดตามได้เลยไลฟ์สไตล์สุดๆเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะฝากช่องตู้ซ่อนหมีไว้ด้วยใครชอบดู challenge อย่างนี้ดูรายการแบบนี้แล้วก็ใครอยากให้บาร์บี้โบกลับมาอีกคอมเมนต์มาได้
ไม่มีอะไรบอกว่าถ่ายกันก่อนเถอะไม่เอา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 
ชอบเนาะคือแบบตีกันตั้งแต่เด็กเลยใช่ป่ะ
ไม่ครับเพิ่งมาตีกันตอนโตครับ
อ๋อเหรอจริงวะเนี่ย
รู้ป่ะตอนที่เขากระซิบบอกผมเกือบซัดเขาแล้วนะ ผมก็มึงจะบอกทำไม
มันเสียศักดิ์ศรี
นี่ก็คิดบอกว่าอย่าไปบอก
อย่าไปบอกเนี่ยยืนไอ้ใส่เอวลอยไอ้นี่ในใจแบบมานี่ดิ